มันใช่ไหม อยากจะกินสมูทตี้ว่างั้น ผมอยากรับประทานสมูทตี้รสฝีมือคุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ชายเดียวอ่ะ ชายอยากทานสมูทตี้เหรอคะ ชายอยากทานสมูทตี้ฝีมือคุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ชายอยากทานสมูทตี้ครับ <laughs> มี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 เด็กที่บ้านนะอยากทานสมูทตี้ <laughs> มันอร่อยอะค่ะนี่ค่ะ พรุ่งนี้จะทำ เอ่อ <laughs> กับกับนมัสการค่ะพรุ่งนี้ วันนี้หาวันนี้สมูทตี้นมสดนะคะ วันนี้หา หามะม่วง น้ำดอกไม้ไม่ได้ จะทำน้ำดอกไม้ปั่นให้ให้รับประทานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สมูทตี้น้ำดอกไม้อะ เมื่อสมัยทำงานอยู่อะซื้อทานทุกวัน น้ำดอกไม้ปั่น สมูทตี้น้ำดอกไม้ เดี๋ยวว่าจะปั่นพริกทำผัดกะเพราสักหน่อยหนึ่งค่ะ ทำกับข้าวมันก็สนุกแบบนี้นะคะ สมูทตี้น้ำดอกไม้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาชม ขอบคุณนะคะ <laughs> ทำสมูทตี้ <laughs> น้ำมะเขือเทศปั่นก็อร่อยนะคะ มีประโยชน์ด้วย แต่ที่ชอบมากที่สุดคือน้ำดอกไม้ปั่น <laughs> น้ำดอกไม้ปั่น สมูทตี้น้ำดอกไม้ อ่ะ นี่ค่ะ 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 นี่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 เขาบอกโอ้โหนี่ค่ะ นี่ค่ะ สมูทตี้น้ำ <laughs> สมูทตี้นมสด <laughs> ปั่นสดๆเลยนะคะ อร่อยมาก เชิญทานด้วยกันนะคะ กระหน่ำมันเข้าไปนมอ่ะ ขอบอกว่า กราบกราบนมัสการเจ้าค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแอลเหนือ กันเจ้าซุนออปโป จะบอกว่า เวลาเราทำทานเองเราไปซื้อทานไม่ได้เลยนะ เพราะของเรามันแบบ <laughs> ถึงเครื่องอะค่ะ ต้องค่ะรู้เลยค่ะนมสด อร่อย แต่ว่ามันจะอิ่มเกิน <laughs> ซื้อเขาแค่นี้ สามสิบบาท สามสิบห้าสี่สิบบาท ถ้าคุณภาพอย่างนี้นะ ห้าสิบบาทก็ไม่พอ เติมนมได้ตามใจชอบ เดี๋ยวขอเติมนมสดหน่อยนะคะ ขอเติมนมสดหน่อยนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาต นมสดของอาหารอยู่ไหน นี่ค่ะนมสด ขอเติมนมสดหน่อยนะคะ มันเกินมันก็เลี่ยนค่ะ อะไรที่มันเกินไปมันก็เลี่ยน สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เห็นท่านว่าไงนะ แวะมาชมทักทายไปค่ะ ไปละ ให้อาหารแมวกันค่ะ อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ ให้อาหารไก่ด้วยเหรอคะ ฝนตกกันหรือเปล่าคะ อ้าวอ้วน